สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ จะพาท่านมาชมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน จังหวัดอุดรธานีนะครับ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน จังหวัดอุดรเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่กลางเมืองอุดรเลยนะครับ อยู่บริเวณเดียวกับศาลเจ้าปู่ย่า สถานที่ที่นี่กว้างขวางมากเลยนะครับ ลานจอดรถก็กว้างนะครับ ซึ่งอีกด้านหนึ่งของศาลเจ้าปู่ย่าเนี่ยนะครับ ก็จะติดอยู่กับหนองบัว ซึ่งเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่รองลงมาจากหนองประจักษ์นะครับ ครับเขาจะสร้างสวนจำลองบรรยากาศของประเทศจีนไว้นะครับ ชื่อว่าสวนศรัทธานะครับ มีบ่อน้ำบรรยากาศเหมือนต่างประเทศเลยล่ะครับ ด้านตรงนี้นะครับ แล้วศิลปะประตูหน้าต่างนะครับ ก็ใช้เป็นไม้แกะสลักลวดลายจีนสวยทุกมุมเลยนะครับ พอเราเดินข้ามมาอีกฝั่งถนนนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ด้านหน้าทางเข้านะครับ อาคารแรกนะครับ ก็จะเป็นร้านชากาแฟนะครับ ซึ่งบริการให้นักท่องเที่ยวสามารถมานั่งจิบชาดื่มกาแฟกันได้นะครับ แล้วก็จะมีมุมขายของที่ระลึก และมีการสาธิตการชงชาแบบโบราณให้เราได้ชมด้วยนะครับ การชงชาแบบจีนแท้ๆนะครับ จีนโบราณนะครับ ภายในร้านนะครับ ตกแต่งได้บรรยากาศแบบจีนนะครับ ใช้เฟอร์นิเจอร์ และพวกข้าวของเครื่องใช้นะครับ ส่วนใหญ่คงจะนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของตัวอาคารนะครับ ซึ่งฝั่งนี้นะครับจะเป็นลักษณะของร้านค้านะครับ จำหน่ายสินค้าที่ระลึกนำรายได้เข้ามาจุนเจือศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแบบจีนนะครับ ชุดกี่เพ้านะครับ แล้วก็จะมีชุดให้เช่าด้วยนะครับ ถ้าเราอยากจะถ่ายรูปแต่งเป็นชุดจีนก็เขามีเขาก็จะมีให้เช่าด้วยครับ แล้วก็ร้านจำหน่ายของที่ระลึกสินค้าจากประเทศจีนนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาเซรามิกฮกลกซิ่วนะครับ ตุ๊กตาเหล่านี้นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ สวยงามมากนะครับ จับจ่ายซื้อของในบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญไปด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะแก้ชงนะครับ เกิดปีชงนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีจุดให้เรามาแก้ชงได้นะครับ เดินเลาะตามอาคารมาทางด้านหลังนะครับ ตรงกลางนะครับจะมีรูปปั้นหินอ่อนสีหยกขาวที่แกะสลักเป็นรูปของท่านมหาปราชญ์ขงจื้อนะครับ ตั้งอยู่กลางสระนะครับ หินที่แกะสลักเนี่ยนำเข้ามาจากเมืองชิวฟู่นะครับ มณฑลซานตงประเทศจีนนะครับบ้านเกิดของท่านขงจื้อนะครับ แล้วมาโซนข้างหลังเนี่ยนะครับ เราจะพบกับภาพปูนปั้นนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยจีนในหลายๆแง่มุมของชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทย ด้านหลังนี้จะมีห้องจัดแสดงซึ่งเขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แต่วันนี้พิพิธภัณฑ์ปิดนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะพาพวกเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ เราก็ขอเดินชมรอบๆตัวอาคารนะครับ ตรงกลางสระนี่นะครับ แล้วเขาจะทำเป็นน้ำตกนะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟไว้จำนวนมากนะครับ ซึ่งเดินดูแล้วก็เพลิดเพลินนะครับ สวยงาม การเดินทางมาที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอุดรเนี่ยนะครับ ก็ขับรถมาทางยูดีทาวน์นะครับ พอผ่านโรงพยาบาลเอกอุดรมาถึงถนนโพสีนะครับ ผ่านยูดีทาวน์ด้านซ้ายมือนะครับ ขับรถตรงไปประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะเห็นประตูทางเข้าอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ขับรถเข้ามาก็จะเจอศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอุดรอยู่ด้านในนะครับ บรรยากาศข้างในนี่เหมือนกับเราหลงเข้ามาในเมืองจีนเลยนะครับ เขาตกแต่งได้สวยงามมาก ที่ผมชอบมากก็คือรูปปั้นแกะสลักบนหินอ่อนเนี่ยครับ และเขาสอดแทรกความรู้ในสมัยจีนโบราณไว้นะครับ มีประวัติตามรูปถ่ายทุกรูปนะครับ สำหรับท่านที่ชอบถ่ายรูปในศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ก็มีจุดมีมุมถ่ายรูปได้หลายมุมนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ให้ดีก็ไปเช่าชุดนะครับ ใส่แบบจีนเนาะจะได้เข้ากับบรรยากาศ ด้านนี้ก็จะมีตู้ไปรษณีย์โบราณออกแบบเป็นศิลปะจีนนะ ดูแล้วสวยดีครับ ครับสำหรับทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน โปรดติดตามกินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ